สวยข้างบน สวย ตีไม่เข้าเลย
โอ้โห
เฮ้ยชนะโอ้มันรีบใช้ตีจังใจร้อนโอ้โห ตาย ตายแน่นอน
เล่นลิ้นทำไม เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยกินน้ำเยอะเหมือนจมน้ำเลยเฮียโอ้
เฮ้ยมึงดูฝั่งเราดิตัวอะไรวะ
ไหน เอ้ยไอ้นี่ไงไอ้การ์ตูนตอนเด็กที่มันเป็นมดอ่ะกูรู้จักกูรู้จักไอ้นี่มันเป็นหนอนกินใบไม้
โอ้โหเก่าจัดลืมไปหมดแล้วเนี่ย กดกดไอ้เหี้ยกด
มึงเห็นผู้หญิงคนริมสุดปะผ้าสีฟ้าเห็นปะ
เออ ทำไมวะ
คนเดิมคนเดิมรอบที่แล้ว
อยู่ฝั่งใคร
ฝั่งฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม
อ่าโดนกูตบอีก
<laughs>
มาโดนกูตบ เอ้าเขาแย่งปากกู
เฮ้ยบ้า
เฮ้ย
มันแย่งกลางกู เอาเพื่อนเราไอ้นั่นน่ะคุณโรมคุณโรมุโจมันเอาสเปลมาผิดมันไม่เอาสเปลว่าเป้ามามันเอาสเปลป่ามา ไอ้ควายเอ้ย คือตอนนี้อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออมึงลองถามคนดูบ้างว่าคลิปไหนมึงกับกูไม่เบียวมึงถามเขาแค่นั้นแหละไอ้ชิบหายมีนี่ถ้าในเกมนี้นะมีรถทักนะกูจะให้มันชนกูตลอดเวลากูจะได้ไปต่างโลกไอ้ชิบหายพอใจไหมไอ้เหี้ย
เฮ้ย ที่กูที่ ที่มีคนหนึ่งพูดในพูดในนี่ในกลุ่มว่าเราว่าฉันเกลียดความพ่ายแพ้ที่สุดเลย
<laughs> มึงเลิกเบี้ยวไอ้เหี้ยไอ้ชิบหาย
ผมนะ ผมนะก็เป็นมนุษย์นะ
<laughs> อย่าขยี้เขาเยอะเดี๋ยวเจ้าของเขามาหาอย่าขยี้เขาเยอะ
ไอ้เจ้าของมาหานี่กูแบบ
ไม่ดีไม่ดี ผม เอฟ ซี ครับพี่
ผมเป็นดีครับพี่ผมชอบพี่มากครับพี่ ไอ้ที่หมาหมาบ้องนี่แม่งโคตรโคตรน่ารำคาญโอ้โหแม่งเอ้ยกูตาย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเจ๊
กูจะตายเนี่ย
กูโดนเผาไม่หยุดเลยตอนเนี้ย เออ มึงก็ตายใช่ไหมกูก็ใกล้เหมือนกันเพื่อนมึงดูกูสิ
มึงมันสแปมมันรัวๆเลยมึงดูดิมันโกงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยขี้โกง
ไอ้ ไอ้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 เอาเอาเอาไอ้พี่พี่เอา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 
โอ้ย
เอาไม่เอาเอาเอาดิ
เอาเหี้ยอะไรกูอยู่ล่างกูไม่ได้มา
เอาแล้วนี่ใครป่านี่ใครดิใครครับเนี่ย ใครโอ้กูตายว่ะ
โอ้ยโอ้โห มาช่วยข้างล่างทีครับข้างล่างไม่ไหวแล้วเอาแล้วโคสับกูเป็นเหี้ยเนี่ย
เอ้ากูนึกว่ามึงป่าโอ้
ดูชื่อสิว่า
ทุ่มทุกอย่างใส่สเปลทุกอย่างที่มี จำผิดแล้วเนี่ยนี่ใครครับเนี่ย
ไอ้ข้างล่างแม่งสแปมรัวๆเลยมึงดูดิ
กูโดน first blood นะเพื่อน
ไอ้มารดาเพศสัมพันธ์ไอ้สัตว์
คืออะไรวะ
ไอ้แม่
ไอ้สัตว์เอ้ย ด่าแบบผู้ดีซะด้วยโอ
ด่ากูผู้ดี้เฉย
ย
ไปด้วยไม่ไหวแล้วเนี่ยมึง
เบื่อชิโร่อะ ฟาร์มไปก่อนดูแลตัวเองก่อนดิ
ไอ้เหี้ยป่าแก๊งสักที
<laughs> ป่าบอกกูไม่ไปกูไม่แก๊งทำไม
กูไม่แก๊งหรอกกูเต้นซีวอ
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย skill สองมันทะลุคีปได้ป่ะสุซาบิอ่ะ
เฮ้ยป่ามาแล้วป่ามาแล้ว จะรู้ไหมไอ้เหี้ย
โอ้ยควายเอ้ยบักป๊อเอ้ยเอ้ยอิซึมาเดะ
เฮ้ยมาเฮ้ยมาว่ะเอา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 
อิซึมาเดะอยู่ข้างหลัง อิซึมาเดะอยู่ข้างหลัง ตายกันหมด
เอาเอาเอา
ตายกันหมดโอ้บักปอบ
ตายห่าไปหนึ่งว่ะเพื่อน
เอ้ยเจอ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 ทุกท่าน ทำไรอะทำไรอะตายนะตายนะกูเนี่ยตายนะ
เนี่ยมึงอะตาย
<laughs> อย่ามันกำลังจะเบียนตีด้วยภายในสองวิ หนึ่งเออแค่หนึ่งแหละไอ้เหี้ยโอ้
ไม่ไม่ช่วยกูตีหรอวะเออ
อะไรนะ มาดิเมียนตีก็มาดิ เฮ้ยเขาลงล่าง
ใครครับ
ใครเออ somebody
ฮะ
โอ้ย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 เขาลงล่างอีซูมาเดะมึงอ่ะควาย
เออเสียใจด้วยพอดีฉันอวยกินอะไรน่ะพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เขาลงไปหามึงไอชิบหายไม่เห็นนะน่ะมัน
ไม่นะเพื่อน ไม่
หายไป support กูเหี้ยชิบหาย
เอาไว้ มึง เอาเบ้าเอาเบ้า เอาเบ้าเฮียอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวโอ้
โอ้ยเกือบตายหมด โอ้หายไม่นะ ไม่ตายได้ไงวะ
กูรอด เดี๋ยววันนี้ทำอะไร
โอ้ยมันไม่ตายหรอ ตายซะ
เออ
มันไม่ตาย มันไม่ตายด้วยอ่ะ
อ้าวเฮียนี่ตายเอง
ชื่ออะไร <laughs> ไอ้ skill สามซูซาบิมันทำแล้วมี damage ป่ะอยากรู้อ่ะหรือว่าต้องโจมตีวะ เดี๋ยวอ่านกัน
เมดครับเมดมาที
ใครเล่น mage ไว้ไอ้กูรู้นะไอ้สัตว์
โอ้แม่งไอ้สัส
เสียงหลงเลยเสียงหลงเลยหลงเลยเสียงหลง
ว้า มาทำเพี้ยตอนนี้ เฮ้ยสู้ดิ สู้
ตีปั๊มตีปั๊ม
ต่อสู้
ตีปั๊ม้
โอ ยเฮ้ย
ไปบวกกันทำไมน่ะคุณทจิบนะคุณเข้าไปทำไมครับ โอ
มันมีอันเฟนอ้กสิ่งร่างผมครับ ดูเหมือนว่าเราจะพ่ายแพ้ว่ะไอ้เหี้ย
ไม่นะทีมเรามันเลทนะต้องการของอ่ะ สวยข้างบน สวยตีไม่เข้าเลย
โอ้โห
โอ้ยฟี่ข้างล่างก่อนฟี่ไม่ไหวว่ะข้างล่างข้างล่างก่อน
ขอค่าก่อนไอ้เหี้ยจะได้อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ฮิโร่ขึ้นไปหามึงไอ้ดุมฮิโร่ขึ้นไปหา
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้ บอกแล้วมันเอา spell ผิดจริงด้วยโอ้โหป้อมล้างชาน
ทำไมจะเอาแต่ยืนดูล่ะครับ
สติบันนะ
โอ้โหไอ้ฮิโร่
แปลงร่าง แปลงร่างสิครับสติบันนะ ไม่ตายเหรอวะ ไม่ตายจริงเหรอวะ
ตายอ่ะ ไม่ตายไม่ตายดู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 
ดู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 อย่างงี้ไม่ดีอ้า
อ่ะ no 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 no
มันดักแก่เนาะ
ตาย นี่ไง
ไป
ไปไหน
นายมันไม่มีนายมันไม่มี energy ในตัวซะเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่จริงๆมันยังไหวนะเนี่ยมันไหวนะจริงๆกูพูดเลยมันไหว
โอ้โหเชี่ยทำไมมันแรงขนาดนี้วะ
มันแรงเพราะมึงไม่หลบมันไงล่ะ เหมือนกูนี่แหละว้า
รู้สึกกูไม่มีอารมณ์เล่นเลยวะตอนนี้ เฮ้ยกดคอนี่เฮีย
ไอสัตว์แปดหรือยี่ห้าเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยโอ้โหกดห้าพร้อมใจ พร้อมใจยอมแพ้
เฮ้ยปิดตัวบ้างดิเฮ้ยคนดูเบื่อแล้วเนี่ย
เบื่อใคร
เบื่อมึงอะเล่นจะเซนิแม่เฮีย
เอ้าก็มันมีคนแย่งไปแล้ว
โจมึงไม่รีบกดไอ้เฮียมึงดู skin มันดิ
หมดคำพูดไอ้เหี้ยเออ
ไอ้เฮียทีมมหา skin กูกู skin คนเดียวถึงทีมเนี่ยโอ้โห
ทีมเขามาจากดูไบอ่ะเหมือนว่ากูมาจากดูบ้องไอ้เหี้ยทีมกูเนี่ย
ดูบ้องเฮ้ยเฮ้ย
คนเรานี่มันก็ดีจริงนะคนมีตังค์เนี่ย
เฮ้ย มึงทำมาตรฐานแบบนี้ให้ได้เรื่อยๆนะเว้ย
มาตรฐานคือ
มาตรฐานเล่นมุกไอ้สัตว์
ไม่ปกติมันก็นี่ไงก็ต้องคิดมุกหลังกล้องมึงเพิ่งบอกให้กูคิดเมื่อกี้ไอ้ปะคำ
คิดต่อไปคิดต่อไป
อู้ปล่อยไปเถอะกูขอหยุดที่บ่อน้ำก่อนขอคิดมุกก่อนสักสิบนาทีไอ้เหี้ยชิบหายป้อมโล้นหมดเลยไอ้เหี้ยโอ้ย นั่นมันมันโหลดนานยังเนี่ย
เอาละครับ
ปอก
ไอ้สัตว์
อะไร
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับรายการนะในที่ไร้รายการที่
มึงจะมึงจะช็อตทำไมไอ้เหี้ย
ที่ไม่มีคนดู
มึงปล่อยให้ที่บ้านกูหลุดกระปอกกูเดียวพอแล้วไอ้ที่หมาย
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหน
ไอ้เหี้ยกูพูดอะไรกูเนี่ย
ช่วยกูก่อนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูพูดอะไรเนี่ยลิ้นกูพันไปหมดแล้วเนี่ยไปเร็ว
เฮ้ย
ไม่ถูก
ทำไมมีน้องกระดาษอยู่ตรงนี้วะ
อะไรนะ
อ้าวน้องกระดาษ
น้องกระดาษนี่คือใครวะ
น้องกระดาษเป่าปิว
อ๋อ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 เหี้ยโอ้กูโดนล้าน
บวกเลย บวกเลย
กูโดนล้าน
เฮ้ยไอสัตว์กลับหาทำไม
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันไม่ตาย
ไอพี่มันตามเมาได้คิวเนี่ย
เออไม่เป็นไรหรอกให้กูให้เพื่อนได้ไป
เฮ้ยมันตรงกลางนี่ตรงกลางจะตายเนี่ย
อยากได้โดมาเอาโดมาก่อน
ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นโอ้ย
ไม่อยากเล่นมุกเลยเดี๋ยวมันจะสะทุนเกินไปเคยเห็นเล่นมุกแล้วคลิปมึงแดงเปล่าวะอะไรอะไรนะ
เอาดิเอาดิเล่นดิเล่นดิ กูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว <laughs> ยังไงมันก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วช่างแม่ง
ไม่ เอ้ยไปเรื่อยอะแพ้มมาเราโอ้ย
ไปจัดไปเร็ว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 
ไม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยววันหลังวันหลัง
อ๋อไม่เอาเหรอโอเคโอเคโอเค
หลังไปหลังไปหลังไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบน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 ไอ้หนุ่ม
ไปอยู่ครับพี่ อย่างนั้นเขารู้นะครับเนี่ย
อีสกินเพลงอิจฉาตาร้อนโอ
เอาตายฮะ
้
ทันไหมเนี่ยทันไหมทันไหม
พ่อหนุ่มดูไบ ไปมึงเคยเจอทิชชู่เริ่มทองไหมไอ้สัตว์ตาย
โอ้
เฮียมาด้วยความแค้น
เอาทำไมกูไม่ได้คิวเฮีย
เฮียเอ้ยแต่ละอย่างแพงๆทั้งนั
เราก็เติ้มเกมนี้ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
น ไม่เยอะมากนะเติมน้อยแต่เสียเยอะ
ไอ้เหี้ยยังดีกว่าเกมไม่ใช่นั่นน่ะไม่พูดชื่อแล้วกันนะ
อะไรนะ
ไม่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 พูดไม่พูดไม่พูด
โอเคไม่พูดก็ไม่พูด
โอเคโอเค
เฮ้ยกูเปิดกูเปิดได้กูเมนติ
เฮ้ยขี้เฮ้ยขี้ไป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 
เปิดแล้วเนี่ย ไม่โดนเฮียใครเลยสักคนหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยมันแฝดเอา
สัตว์แฟดกันหมดเลยเพื่ออะไรเนี่ย
รถกระป๋องตาเพชร
กูนับได้เลยเมื่อกี้กี่ เมื่อกี้กี่แฟดเนี่ยไอ้เหี้ยแฟดอื้อฝั่งกู
ทุกคนต่างกระโดดกันกระโดดกบ
เอ้ยเหี้ยฝั่งฝั่งมันฝั่งเราเนี่ย
ไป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 
เฮ้ยมึงตีล็อบสเตอร์เอ้ยมึงตีล็อบสเตอร์เลยก็ได้เพื่อนกูหิวละ
รถกระป๋อง โอ้โหมึงดูข้างบนอีกสามตัวนี้อ่ะไปเร็วมาวินไปเร็ว
โอ้ยบักบอบเฮ้ยมันจะตายสองจัดไปหนุ่ม
โอ้ย ไอ้เหี้ยสามบนสาม
ได้ได้เข้าไปดิกลัวอะไรวะ
กูเข้าดู
เออสโลให้แล้ว
โอ้โหไม่โดนเลย
จริงปะ
เออจริงเกมกระตุกเกมกระตุก
<laughs> กูจะตายเออ
ไม่นะพี่
นี่คลิปสัมผัสกูก็เดี้ยงแน่ตอนเนี้ย
อย่าอย่ากดอันติเพราะมึงกดไปแล้วไอ้สัส
ตา
เอา
เออว่ะ
ใครไม่ได้แต่บ๊อบบ๊อบซ่อมได้นะบ๊อบ
กูจะเดี้ยงไม่ได้
บ๊อบเป็นใคร
ไม่ไหวว่าเลือดไม่มีจริงๆแป๊บนึงขอคิดหนัก
ไม่มีคิ เอ้ยมึงเอาก็เอานี่ไปดิ
ถ้าเกิดกูโดนไอ้เหี้ยโอ้กูโดนไอ้เหี้ยตาโอ้ยหลังเข้า
โอ้เชี่ยละไอ้เหี้ยเกมกระตุกนี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะ มันกวนตีใส่ผมได้นะ
โอ้ยเหี้ยขางจังขาง
หัวหัวกูด้วย โอเค โอ้ไม่นะ
มาด่วนมาด่วนมาด่วน
แป๊บนึงแป๊บนึงขอรีเลือดแป๊บหนึ่ง ผมพูดเลยนะถ้ารอบถ้ารอบนี้กูแพ้นะ
ไม่ตายด้วย โอ้โห โอ้โหตายหากันหมดไอ้สัตว์
กำลังพูดเลยเหี้ยเสียขวัญโอ้โห
ไปดิเปิดดิ
เฮ้ยบวกเยอะไอ้นายไอ้หนุ่ม
โอ้ยเหี้ยตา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 ย
ฟาร์มก่อนอ่าป้อมกลางโดนล่อไอ้เหี้ยมึงการป้อมกลางกูเลยดิ
เอ้า ไปอยู่พี่ไปอยู่
มาการมัน โอ้มโดนขโมย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนทุกอย่างเฮ้ย
โดนขโมย เอ้ยไปดิเอาดิเอาเลยไอ้หนุ่ม
มาเร็ว ไม่ต้องหนีไอ้สัตว์อย่าลัดอย่าลัด <laughs> อย่าลัด
โคตรเซ็งเลยเหี้ย แม่งเอ้
ไปไปไปเพื่อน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 
ย กูใช้อันตีเพื่ออะไรเนี่ยโคตรเซ็งเลยเหี้ย
โอ้ไม่ มึง ยอมรับในความพ่ายแพ้ซะ
ตาย
รัดกูทำไม
เอ้ยเจอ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 ไม่ได้ล้านคุณตาฝาดไปเองเออดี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 ไม่กันก็ไม่กันนะ
เขาเรียกอันติแล้วไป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 
ไปไปดิ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เนี่ยไปอยู่เนี่ย
ไป มาพร้อมแล้วกูก็ตายไปเนี่ยกูมากูตายไปเนี่ย โอเคไม่ตายด้วย
เออ
สวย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 
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โมมิจิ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  ไอ้เชี่ยกูโดนตันเวน
เรียกกูเจอ เออกูรู้กูโดนเหมือนกันเพื่อนไม่ต้องกลัว
เอ้าแล้วกูเข้าไปใครอ่ะ
โอ้กูหายไปเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้เทงู skin โคตรสวยดูบินดิบินเป็นทองเลยอ่ะ
ถ้าตานี้เล่นกากก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าโทรศัพท์กูกาก
จริงเหรอ
เออ
น่าจะออกไปแต่คลิปแรกเนี่ยกากทุกคิว เฮ้ยหมูมิจิมัน skill ไม่โดน
โยกโยกทุกเลนแล้ว
โอ้โห
โยกทุกเลนแล้วเนี่ย
โคตรแรง หายไปเลยเหือ สงสัยห้าวหน่อยยืนทางหน้า
โทษทุกอย่างโทษทุกอย่าง
โอ้ยโอ้ยโอ
โอ้ยโอ้โห
้ เพื่อน
ไอ้เชี่ยมึงดู
มึงไม่ดูป้อมกันป้อมแตกหมดแล้วเอ้าตาย
กูดูอยู่ โอ้ย เอาเร็วเซนฮิเมะทำอะไรสักอย่างแล้ว
โอ้โหได้เลยเบบี
เฮ้ยเท่ทำไมโหดจังวะ
เฮ้ยหัวก็เฮียอะไรไอ้สัตว์
เอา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 ละ
ได้วะอุ้ยไม่ได้หรอกไอ้สัตว์
ไปแล้ว
ว้า
ไม่
ได้แค่นี้แหละยื้อสุดชีวิต
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชนะโอ้มันรีบใช้ตีจังใจร้อนโอ้โห ตายตายแน่นอน
นี่ไง
โอ้โหไอ้รอดตาย
แม่งเอ้ย
ไม่แน่
ไม่เหลือ
ไม่แน่ ไม่แน่ก็คือไม่แน่ ไม่แน่ได้กดเล่นรอบใหม่ <laughs> นี่ต้องนี่ต้องเหยียบต้องเหยียบ
<laughs>
buff เอ้ยไม่ใช่เหยียบ buff เหยียบเหยียบวอร์ดเนี่ยมันน่าจะช่วยได้นะ
เออช่วยอยู่
ไม่มันอาจจะเป็นแบบโปเกมอนเลเวลร้อยก็ได้ใครจะไปรู้ว่าแบบเราเหยียบที่เกมเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยเหยียบทีแม่งตีเป็นล้านเลยเหรอ
<laughs> มันอาจจะเป็นก็ได้ด้วย คือเกมมันอาจจะมี bug ก็ได้ไงแบบไอ้เหี้ยนี่เก่งเกินความเป็นจริงอ่ะมึงรู้หรอปะ เออเหี้ยมันอาจจะเป็นพระผู้มาโปรดก็ได้
นี่ไม่ใช่พระเอกในอนิเมะนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะหายกูจะหายไป เพื่อนกูโดนล้วงหลังเพื่อน
ช่วยด้วยเพื่อนกูล้วงได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ โอ้แล้วกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ยเออ
อ๋อเหรอ ดีมากคุณทัจิวนะจะมาจะดูแหละครับ
โอ้มึงดูมันดีอย่างแรงเลย
ลาก่อนเคสกิ
อืม
<laughs> นี่เหลือกูเพียงคนเดียวแล้วหรือนี่ อะไรกัน ได้อยู่นะ โอ้โหไม่ได้หรอกไอ้สัตว์นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โหมันก็เกือบตายแล้วแต่กูก็เกือบตายว้า
กูว่ากูได้เวลาซื้อโทรศัพท์ใหม่จริงๆละมึงรอเลย
กูเพิ่งชนะมันมานะเว้ย
เฮ้ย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 โอ้
โอ้
โอ้
ย เนี่ยคุยกับมึงเนี่ยเลือดเหลือเท่าเดิมวิ่งกลับมาเติมห้องกันอีก
ไอ้เหี้ยเลือดหายเป็นข้อไอ้ชายยังไม่
โอ้ยนี่มันยาว
เพิ่งเดินออกไปเองนะเฮ้ย
โอ้ยบักบอกเอ้ยมันเอาอีกแล้ว
มึงอ่ะเอากูแล้วกวนตีใครอ่ะเฮ้ย
เอาเอาดิ รออะไรอ่ะ โอ้โหหายได้ดิเออ
ว้า
เอาดิเพื่อนเข้าดิเพื่อนเอา
เล่นไม่ออกเลย
เวโดน เวโดนยิงตายเออ
เฮ้ยเพื่อน
มึงอยู่ไหนอะเพื่อนมึงหายไปไหนอะ
<laughs>
มึงอยู่ไหนเพื่อน
เห็นศพกูเมื่อไหร่ครับ
เฮ้ยฆ่ามาดิ
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยได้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 เนี่ยได้ปะเนี่ยโอ้เห็นงูได้ปะ
ยากนะเว้ย
เออเอาป่าวะเฮ้ยได้นะกูเปิดได้นะ
มาเด็ โอ้โหไอ้เหี้ยกูตายแล้วเนี่ยตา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 ยกูจะตายกูจะตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยโอ โอเทงูมันหลุดเนี่ยมันอยู่คนเดียวว่ะมันอยู่คนเดียวจริงๆนะ
เออตายตายตาย
โอ้
ตายละ
เราเออเรากลับเถอะเราต้องบอกให้เพื่อนกัน แล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมดอะ
เพื่อนมึงตายสัตว์
โอ้โหเยี่ยบักปอบ เนี่ยกูพูดบักปอบอยู่แล้วอะบักปอบแปลว่าอะไรอะอยากรู้เลยอะ
โอ้
เข้าไปดิ
เฮ้ยกูเห็นโมมิจิลอยแม่งไอ้สัตว์
อยู่ในผม
อย่าไปกลัวลอยมันฆ่ามันเลย
อ่าไปไหนละ ไอ้สโลแล้วสโลทีดึงเฮ้ พี่สตันมัน
เอาอยู่
เอาวัน
เอาอยู่เออ
สวยงามโอ้ แล้วมันอยู่นี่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 
เฮ้ยเฮ้ยไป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  ไอ้เหี้ยกูโดนตันพ่อมึง
เฮ้ยกูลาได้ปะวะโอ้ลาไม่ได้วะไม่เป็นไร
ไม่ได้เหรอ
โอ้โหอย่างน้อยมันก็วงแตกอ่ะ โอ้
กลับก่อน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 
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะพระเอกมา
เฮ้ยเอาเอามาดิมาดิ
พระเอกมาแล้วโอ้โห
โอ้โห
ช่วยด้วย
ว้า
โอ้โห
หาทีพ่อมึงตาย <laughs>
<laughs> แล้วนี่กูจะ พี อาร์ ขายของสกินให้มาเกมทำเหี้ยว่าตายโอ้
เอาเอาเอาตายเอา แล้วมึงจะเดินย้อนกลับไปทำไมวะนั่น
นิวเจ้าหัว
โอ้เหี้ยแล้วไอ้สัส
เพลงในหัวลอยขึ้นมาเลย นี่ไง คลิปหายหมดเลยโอ้ย
<laughs> ขี้หมายหมดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จบแล้วอ่ะ
โอ้
จบแล้ว
ทำไมเสียงมึงเศร้าจังเลยอ่ะ
เธอช่วยอยากเห็นกับตา <laughs>
โอ้ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ